สวัสดีจ้า ช่องยายสิมปากแดงจ้า มื้อนี้สิมาสาธิตการทำอาหารแกงไก่ป่า แกงป่าไก่สมุนไพร แกงสมุนไพรไก่จ้า ตามมาดูวิธีตำพริกแกงจ้า มาส่องในครก อีหล่ามา มีพริก มีข่า พริก 15 เม็ด ข่าหั่นแว่น กระเทียม ข่าหั่นแว่น ตะไคร้หั่นแว่น ผิวมะกรูด ผิวมะกรูด ไหนมีดเนาะ มีด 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 ซูมมาเด้อ ผิวมะกรูดขาดไม่ได้ ผิวมะกรูด แกงป่าขาดไม่ได้ ผิวมะกรูด ผิวมะกรูด เกลือ พริกไทย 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 พริกไทยสดบ่มีมื้อนี้ โอ้ย สิเว้าไทยเสยเลย วันนี้พริกไทยสดไม่มี ตำพริกไทย เมล็ดพริกไทย สูตรนี้รับรองทำเสร็จออกมาอร่อย ซูมเบิ่งในครก ทุบเบิ่งในครก นี่ครกตำ ตำ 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 เดี๋ยวขอโต้ก่อนเด้อจ้า ขอโต้ตำพริกแกงก่อนจ้า ตำพริกแกงให้แหลกก่อนที่มาสาธิตการทำอาหารจ้า สวัสดีจ้า ตำพริกแล้วก็ใส่ขิงกระชาย ใส่ขิงกระชาย ใส่ตำพริกแกง พริกแกง ข่า ตะไคร้ พริกขี้หนู เสร็จแล้ว ใส่ขิงกระชายตำเทื่อหลัง ขิงกระชายนั่นต้องตำเทื่อหลังกับข่า กับกระเทียม กับหอม กะซั้นมันสิกระเด็นจ้า นี่ใส่หมู่นี้ลงไปจ้า ของที่เตรียมไว้จ้า อันนี้เตรียมไว้จ้า ผิวมะกรูดตำไปแล้วจ้า ซูมไปในครกเด้อ ท่านผู้ชมเพิ่นที่ได้เห็น นี่ข่าตำไปแล้วเหลือ ซูมเบิ่งในครก ซูมให้ครก แล้วกะปิขาดบ่ได้ นี่กะปิ กะปิ ส่งเห็นกะปิบ่ เห็นกะปิบ่นี่ เห็นหน้าแม่บ่ นี่กะปิ กะปิ กะปิปากแดง กะปิกาเรือใบ ยายปากแดงตำพริกแกงมักสิใส่กะปิฝาสีเขียว ใส่ประมาณส่ำนี้เด้อจ้า ส่ำโปมือจ้า ตำพริกแกงขาดกะปิบ่ได้เด้อจ้า อยากให้อาหารอร่อยต้องใส่กะปิจ้า กะปิใส่แล้ว ตำให้แหลก มื้อนี้มาตำบักพริกอยู่ทุ่งนา ทำช่องยูทูบอยู่ทุ่งนาจ้ะ ให้ตาต้ายกเตียงให้ ผู้นี้เพิ่นยาก แบกท่อพญานาคสูบน้ำใส่นาก็เลยขายในรถ ท่านผู้ชมอย่าแปลกใจเด้อจ้าว่าจั่งใดคือว่าเฮ็ดคลิปดำนา คลิปปลูกข่าสมุนไพร คือได้มาเฮ็ดคลิปเฮ็ดกับข้าว บ่ต้องแปลกใจเด้อจ้า เพราะยายนะเป็นแม่ค้าขายของถมมาก่อนจ้า ไปขายของถมตามเขามีตลาดของถมจ้า เป็นแม่ค้าป่นไก่บ้าน ป่นกบ หมกหน่อไม้ ตำป่นปลาทูขายจ้า ตำสดจ้า ครกละ 20 บาทเองจ้า ตอนนี้เป็นโควิดเลยหยุดมาอยู่บ้านเลี้ยงงัว ก็เลยเฮ็ดช่องยูทูบจ้า ขายของคลองถมจ้า ตอนนี้มาทำช่องยูทูบ ใส่ที่มาสาธิตการแกงไก่ป่า แกงไก่นา ไก่บ้านเรานี่แหละ แกก็เรียกแกงป่าไก่ใส่สมุนไพรจ้ะ นี่สมุนไพรทั้งนั้น ตะไคร้ ข่า ขิงกระชาย ผิวมะกรูด พริกไทย สมุนไพรทั้งนั้น สูตรนี้ทำออกไปรับรองว่าอร่อย ไม่ได้หวงสูตร บอกหมด หมดเลย ไม่หวงสูตรจ้ะ ไก่ก็ไก่เจ้าของเอง ทีมงานให้ลูกถ่ายให้จ้ะ ชัดไม่ชัดก็โปรดติชม ติดตามติชมได้จ้ะ ของเตรียมเอง ของในสวนทั้งนั้นนะจ้ะ ที่ซื้อเขาก็มีผงชูรส กะปิ ตรงนั้นไก่ของเจ้าของ มะเขือพวงเจ้าของเอง ไปเก็บมดกัดมือ เอาขอพักก่อนเด้อจ้า แป๊บหนึ่งจ้า เดี๋ยวไปทำวิธีการทำจ้า สวัสดีจ้า โอ้ย สากก็ใหญ่เนาะลูก ท่านผู้ชมที่ว่า โอ้ย สากคือใหญ่ สากใหญ่ สาก สาก มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า บอกวิธีทำแกงป่าไก่ ยับมาพี้ เอามาซูม มาซูมในหม้อในครก โซ่งหม้อ นี่พริกแกง พริกแกงจ้ะ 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 หอม พริกแกงจ้ะ อันนี้น้ำซุปจ้ะ น้ำซุปจ้ะ ซูมมาแน่ น้ำซุปก็มีข่า มีตะไคร้ มีตะไคร้ เอาน้ำซุปใส่หม้อก่อน น้ำซุปใส่ปลาร้านิดหน่อย แล้วก็ใส่เกลือ อันนี้คือว่าวิธีแกงเด้อจ้ะ เอาน้ำซุปใส่หม้อ ตั้งหม้อฮ้อน แล้วก็น้ำซุปใส่หม้อ คั่วพริกให้ฮ้อนก่อน บ่ต้องใส่น้ำมันจ้ะ ซูมมาในหม้อ ซูมมาในหม้อ ผู้เป็นกล้อง นี่มันฮ้อน ถ่ายมันฮ้อนเด้อ ไปจับไก่ไล่แมงวันก่อนเบิ่ง ถอยไปทางพู้น ซูมทางพู้น ซูมนี่มีของแกงเด้อ เครื่องแกง ช่วงถ่า ส่องกล้องให้เห็นแม่นำ เห็นหน้าคนงามๆ นำ เครื่องแกงก็มี เป็นคนไทยบ่ต้องอยากอาย นี่คือมีเครื่องแกงเด้อค่ะ เครื่องแกงเด้อจ้า นี่มะเขือพวง นี่ถั่วจ้า หน่อไม้จ้า หน่อไม้สวนเจ้าของยายสิมมีหลายจ้า นี่ข่าตะไคร้ นี่เวลาทำเสร็จก็ใส่พริกโดดลงไปจ้า นี่ยี่หร่าจ้า นี่ไก่บ้านจ้า นี่ไก่บ้าน ไก่เลี้ยงทุ่งนาจ้า นี่ไก่จ้า ไก่จ้า นี่ไก่จ้า ไก่หนึ่งโตจ้า ขาทิ้ง คอทิ้ง หัวทิ้ง หมด เอาแต่เนื้ออก ปีกก็ทิ้ง ตีนไก่ก็ทิ้ง คอทิ้ง หัวทิ้ง นี่ใบมะขาม คนอีสานเขาสิใส่บักขาม โอ้ย จะแม่นเว้าไทยคักมื้อนี้ นี่ใบยี่หร่าขาดไม่ได้ ใบยี่หร่า ฮ้อนยัง ใบยี่หร่า นี่ยี่หร่า แกงป่าไก่นี่ต้องใส่ยี่หร่า นี่สมุนไพรหอม หอม หอม หอมจ้ะ โอ้ย หอม เด็ดไว้รอก่อน ช่วง เด็ดไว้ถ่าก่อน ช่วงถ่าแกงฮ้อนจ้า ให้ลูกสาวถ่ายให้จ้า มือใหม่จ้า ฮ้ายให้กันจ้า เสียงดังจ้า จ้า ฝึกใหม่จ้า ฮ้ายให้กัน บ่แม่นฮ้ายดอก เสียงดังซื่อๆ จ้า นี่กะเพราจ้า กะเพราของเจ้าของจ้า นี่กะเพราจ้า กะเพราจ้า ไป หม้อฮ้อนละมั้ง เอามา มาทางพี้ มาทางพี้อีหล่า มาซูมในหม้อ นี่ฮ้อนละ หม้อเดือด เห็นบ่ ควันบ่ หม้อเดือดแล้ว อยู่ทุ่งนา ไอ้ลมแฮง หอมแล้ว เอาไก่ลงไปรวน ไก่ก็มีตับไก่นี่ กึ๋นไก่ก็มี ไก่นาแท้จ้ะ นี่กึ๋นไก่จ้ะ จ้ะ เสร็จแล้วรอหม้อฮ้อนไป ถอยทางพู้น มาซูมทางพี้ อย่ามือบังเด้อ ดีขาย ถ่ายหลายเทคได้ เอามีดไปไว้บ่อนใด มีดในโต๊ะบ่ เอามาเบิ่ง มีบ่ เอามีดมา ให้ช่างภาพหยิบมีดแล้วนี่ ซอย เขียงกะเขียงบ่แม่นว่าดำหยังนี่ มันเป็นเขียง ไอ้คนอีสานเขาเอิ้นว่าเขียงไม้แดง มันแฮงเก่าแฮงดำจ้ะ สะอาดจ้ะ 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 ไปซอย ซอย ซอยข่าไว้ นี่ข่าอ่อน แกงป่า ซดแกงป่าแล้วยำไปถืกข่าอ่อนๆ สิแซ่บจ้ะ หอม แกงสมุนไพรจ้ะ จ้ะ จ้ะ ข่าอ่อนจ้ะ ข่าอ่อนจ้ะ จ้า แกงสุกแล้วจ้า เดือดแล้วจ้า มาชมจ้า นี่ตอนไก่ ถ้าสุกแล้วเบิ่งง่ายจ้า ไก่จะลอยจ้า ถ้าสุกไก่ เนื้อไก่จะลอยจ้า นี่จะลอยขึ้นจ้า เห็นบ่ ลอยจ้า นี่จ้า จ้า สุกแล้วจ้า สุกแล้วพร้อมที่กินข้าวเหนียว มื้อแลงมากินข้าวนำกันเด้อจ้า คลิปยายสิมปากแดงจ้า แกงป่าไก่สมุนไพร มีข่า มีหน่อไม้ โอ้โห ตกกระจายแก๊ส โอ้ย ตกกระจายแก๊ส <laughs> ตกกระจายแก๊ส เอา ขอพักเพียงแค่นี้ก่อนจ้า เดี๋ยวไปกินข้าวนำกันเด้อจ้า มีข้าวเหนียวจ้า นี่เกียมเหนียวเกียมมาจ้า โอ้ย แมงวัน ผัวชื่อวัน แมงวันก็เยอะ ข้าวเหนียวก็มีจ้า มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า ตบท้ายใส่ใบยี่หร่าจ้า ถ้วยใบยี่หร่ามาแน่ อีหล่า อีหล่าช่างภาพ อีหล่า ท้ายกระสอด ตอนเปิดแก๊สใหม่ดู แก๊สบึ้มบั่มบึ้มบั่ม แก๊สอาฟาเรต ห่อนบ่ ห่อนยังห่อนแล้ว แก๊สอาฟาเรต ปกติก็สิใส่เต้าทานแหละเขาต้าเขาหยากเขาบ่ซอยจ้ะ เขาสูบน้ำอยู่จ้ะปึ้ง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 อยู่จ้ะ ฝนมันแรงสูบน้ำในสระใส่หน้าจ้ะ แกงจ้ะสีสดสวยใส่ยี่ลาตบท้ายด้วยใส่ยี่ลา ยี่ลาคือว่าการเสร็จสิ้นจ้ะ แล้วก็ชิมจ้ะ ชิมจ้ะ ชิมจ้ะ สวยไว้ก่อน ชิมจ้าเดือดจ้า ตอนไก่จ้า ตอนไก่ขาไก่จ้า เขือพวงจ้าเนื้อไก่ เนื้อไก่ หน่อไม้ มะเขือพวง พริกโดดจ้ะ พอดี อร่อยเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมจ้ะ สูตรนี้ไปทำได้เลยจ้ะอร่อยไม่หวงสูตรจ้ะรับรองอร่อยแน่นอน ไก่หนึ่งตัวจ้ะ ขอจบเพียงเท่านี้จ้ะไปกินข้าวก่อนจ้าสวัสดีจ้าสวัสดี
กินข้าวกินกิน
แซ่บ
แซ่บบ่แซ่บ
แซ่บแซ่บ
แซ่บคำใหญ่ๆเนี่ย คม
แซ่บแซ่บ แซ่บ
แซ่บแซ่บ
ไถหน้ามาเมื่อยๆอีหยังสูบน้ำใส่เข่าเมื่อยๆสดคำยังไง ยื่นไปให้ใส่กล่องนะ ยื่นไป
ใส่เข่ามาเอามากินน้ำกันเด้อ
สูตรนี่สูตรนี่สูตรนี่เยี่ยมไม่ได้หวงสูตร ไม่หวงสูตร
อร่อยอร่อย
ทำใครทำก็ทำได้จ้ะอร่อยสูตรนี้อร่อย
อร่อยอร่อยภาษาเสือเขาว่า แอมแอมแอม
แอมประกบนี่โอ้ยพกกระบังกล่อง สุรสกระโซ่ครับ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว
สดน้ำแซ่บแซ่บ
แม่ค้าเก่านะแม่ค้าขายของถม
แม่ค้าข้อนถมแม่ค้าเก่า
รสนี่เป็นผู้ส้ม
อร่อยอร่อย
อ่ะพริกโดดพริกโดดพริกโดด
แซ่บหลายเด้อมามามากินนำกันเด้อ แซ่บแซ่บ ทั้งจำทั้งสด
เผ็ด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  ตอนใจ เด้อพี่น้อง
อร่อยอร่อย
แซ่บแซ่บ
ใส่บักแข้ง ภาษาลาวว่าบักแข้งไว้ว่าบักเขือพวง
เอาขอแค่นี้เด้อจ้า ขอโต้กินข้าวกันเด้อจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีเถาต้า
สวัสดีครับ